ถานการณ์เศรษฐกิจไทยจากนี้ไปอะค่ะแล้วยิ่งมาเจอสงครามการค้าด้วยอะสภาพด้วยโครงสร้างต่างๆเราจะโตแบบตัวเลขสองหลักในอดีตนี่คือดับฝันไปได้เลยใช่ไหมคะคือแนวแนวโน้มมันจะเป็นยังไงสำหรับเศรษฐกิจไทยจากนี้ไป
คืออย่างนี้ฮะด้วยขนาดเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่เราจะโต เป็นตัวเลขสองหลักแบบในช่วงที่เราก้าวกระโดดอย่างในตอนที่เรามีทำ Eastern Seaboard เนี่ย ผมว่า แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีโอกาสละแล้วณขณะนี้เนี่ยด้วยด้วยด้วยโครงสร้าง
ค่ะ
ของเศรษฐกิจไทยเองนะครับโดยเฉพาะในโครงสร้างภาคการผลิตซึ่งเป็นภาคสำคัญของเราเนี่ยเราอยู่กับโครงสร้างเดิมมานานนะครับตอนที่เราทำแผนสิบสามเนี่ย มันเป็นช่วงหลังจากโควิดซึ่งเราเห็นแล้วล่ะว่า โครงสร้างแบบนี้มันน่าจะมีปัญหาแน่ๆแล้วล่ะในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตอนทำแผนสิบสามเนี่ยถึงได้ออกมาว่า
ค่ะ
ควรจะต้องมีการ transition ตัวโครงสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรหรือภาคบริการท่องเที่ยวแล้วก็ดึงเอาอุตสาหกรรมใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวก Semiconductor Digital Industry อะไรต่างๆนะครับแล้วก็สร้างอุตสาหกรรมใหม่ภายในประเทศ นะครับอย่างพวก medical equipment
ค่ะ
หรืออะไรพวกนั้นนะครับบริการใหม่ๆพวก wellness อะไรพวกนี้หรือว่า อุตสาหกรรมที่มันต่อเนื่องกับภาคเกษตรที่มี value มากขึ้นอย่างพวก superfood อุตสาหกรรมยาลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งพอมันมีเรื่องของสงครามการค้าเกิดขึ้นณเวลานี้เป็น alarm อีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าเราต้องเร่งทำเรื่องพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม
pace ของการทำงานเนี่ย มันจะไม่สามารถจะจะทำไปเรื่อยๆได้แล้ว
ค่ะ
มันจะต้องเร่งแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราทำช้า มันก็จะมี การที่เราจะกลับมา มีอัตราการเจริญเติบโตในระดับประมาณมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะยากแล้วแล้วเราจะกลับมาได้ไหมในแง่ของการเติบโตระดับที่เกินกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ผมคิดว่าถ้าเราเร่งทำเรื่องพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะ ทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
น่าจะกลับมาได้ในระยะเวลาประมาณสัก สี่ห้า ปีจากนี้นะครับ
อืม